สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการลงพื้นที่ไปดูแลให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเรานะคะจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ พันเอกชิดพล แก้วพรหมผู้อำนวยการกองการเกษตรและสหกรณ์สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับราษฎรในพื้นที่ตำบลท่าเสาและตำบลไทรโยคอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีที่ประสบภัยหนาวประจำปี 2565 จำนวน 200 ผืน โดยมีราษฎร 5 หมู่บ้านเข้ารับการแจกผ้าห่มนะคะ ก็ได้แก่บ้านภูเตย บ้านภูลาด บ้านภูมุด บ้านวังเขมร และบ้านแก่งกระปอมนะคะ ณ ศาลาประชาคมบ้านภูเตยหมู่ 8 ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองค่ะ และภารกิจต่อไปของเรานะคะ จะลงกันไปในพื้นที่สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพล ร่วมกับเทศบาลตำบลหนองปลาปาก จัดกิจกรรมโครงการกองบัญชาการกองทัพไทย ร่วมใจต้านภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ และก็ได้รับความเดือดร้อนนะคะ อีกทั้งยังเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ที่ประชาชนต้องจัดซื้อเครื่องนุ่งห่มกันหนาวค่ะ และก็เพื่อสุขภาพอนามัยของประชาชน ในพื้นที่ที่ประสบกับภัยหนาวนะคะ ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัย โดยมอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 200 ชุด และก็ยังสนับสนุนชุดยารักษาโรคเพื่อเป็นการบรรเทาอาการเจ็บป่วยในช่วงฤดูหนาว กันในพื้นที่ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ และก็ก่อนจากกันนะคะ ขอให้ทุกๆท่านค่ะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันนะคะ ของทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ อย่างเคร่งครัดเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ปลอดภัยและห่างไกลจากโควิด-19 นั่นก็คือการเว้นระยะห่างนะคะ การสวมใส่หน้ากากอนามัย แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายของเราด้วยค่ะ และอย่าลืมแพลตฟอร์มไทยชนะนะคะ สแกน QR Code เช็คอินเข้าเช็คเอาท์ออก เมื่อท่านเข้าไปใช้ยังสถานที่ต่างๆ แค่เพียงเท่านี้เราก็จะปลอดภัยจากโควิด-19 สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ